สวัสดีค่ะ ครูวิเองนะคะ วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยเราจะมาเรียนการเขียนเพื่อการสื่อสารนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษา ระดับของภาษา วิธีการเขียนเขียนอย่างไร มีตัวช่วยคืออะไรบ้าง มาเรียนกันนะคะ การเขียนสื่อสารเนี่ยเราเขียนเพื่อเจตนาอยู่ด้วยกันสี่ประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือสื่อสารความรู้ ต้องการที่จะส่งไปยังผู้อ่านให้ทราบเนื้อหาใจความ ภาษาก็ควรจะเป็นภาษาทางการ แต่งตำราเขียนหนังสือ บทความ เนื้อหาบทเรียน เราเขียนเพื่อส่งความคิดของเราให้ผู้อ่านได้รับทราบ อย่างเช่นการเขียนบันทึกรายวัน เขียนแสดงความคิดเห็น เขียนจดหมายนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเพื่อความเข้าใจส่งไปให้คนอื่นให้รู้ว่าเราเนี่ยเข้าใจ เช่นการเขียนเรื่องราว เขียนบันทึก เขียนเรียงความ เขียนตอบการบ้านครูก็ใช่ค่ะนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเขียนเพื่อบอกความต้องการ ก็จะเป็นในรูปของบทความ การเขียนแสดงความคิดเห็น การเขียนจดหมายก็ได้นะคะ การใช้ภาษาในการสื่อสาร เราจะเน้นอยู่ด้วยกันหลายๆส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของความถูกต้อง ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของการเขียน ถูกต้องตามตัวสะกดนะคะ ใช้ภาษาถูกต้องตามระดับของสิ่งที่เราจะเขียน ตรงกับความหมาย อันนี้ก็จะต้องใช้คำที่มีความหมายโดยตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่มีความหมายใดแอบแฝง เพื่อการสื่อให้ชัดเจนนะคะ นอกจากนั้นยังต้องเหมาะ เหมาะกับอะไรบ้าง เหมาะกับกาลเทศะ เหมาะกับสถานที่ เหมาะกับบุคคลที่จะรับสารนั้นด้วยนะคะ ถ้าเราเขียนถึงบุคคลใดที่มีศักดิ์ฐานะสูง เราก็ต้องใช้เลือกใช้คำให้เหมาะกับท่าน อีกอันหนึ่งก็คือกระชับ กระชับคือสั้นได้ใจความนะคะ สละสลวยคืออ่านแล้วมีภาษาที่สวยงาม มีความชัดเจน สุดท้ายคือชัดเจนบอกให้ทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ตัวอย่าง เด็กพันธุ์ใหม่หัวใจชาวนา ลงพื้นที่ปฏิบัติการ ทุกคนก้าวลงนาที่มีน้ำครึ่งแข้ง ยืนดาหน้าแบ่งระยะ กะจังหวะโยนให้พอเหมาะ ต้นข้าวลอยละลิ้วหล่นในน้ำเสียงดังจ๋อมแจ๋ม โยนไปถอยหลังไป จนต้นกล้าเต็มพื้นที่ อย่างนี้ใช้การเล่าให้ฟังก็คือบรรยายโวหารในการเขียน คุณครูพูดถึงคำว่าโวหาร เพราะเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้กันด้วยนะคะ เขียนสื่อถึงอะไรก็ถึงเด็ก เด็กๆในค่ายนะคะ โยนข้าวเป็นกิจกรรมที่พบได้ในค่าย ทีนี้ในหนังสือเนี่ยก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้ภาษาและรูปแบบการเขียนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ จุดประสงค์ที่หนึ่งถ้าต้องการเขียนให้ความรู้ ภาษาต้องเป็นภาษาทางการ ลำดับขั้นตอน ความรู้ชัดเจน ถ้ามีคำศัพท์ต้องแปลด้วย เหมือนกับท้ายเล่มของภาษาพาที มีคำใหม่ก็แปลให้เราด้วย รูปแบบการเขียนแบบนี้ ก็คือการเขียนความเรียง เขียนอธิบาย บรรยายความรู้ บทเรียนของเรานั่นเองค่ะ จุดประสงค์ที่สอง เขียนเพื่อความบันเทิง อันนี้ก็จะเลือกใช้คำได้หลายหลายแบบ มีสำนวนได้ มีโวหารได้ มีบทสนทนาได้ เช่นในนิทาน ใช่ไหมคะ ตอนส่วนของการเล่าเรื่องก็เป็นบรรยายโวหาร ส่วนของตัวละครคุยกันก็จะเป็นบทสนทนา ส่วนของการบรรยายฉากที่มัน เอ่อต้องละเอียดก็ใช้พรรณนาโวหารนะคะ เราจะพบในเรื่องที่เล่า เรื่องนิทาน เรื่องสั้น สารคดี บทความ เขียนเพื่อจูงใจหรือเขียนเพื่อให้คนอ่านเนี่ยเห็นภาพตาม ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นการเขียนแสดงความต้องการ การใช้คำก็ต้องใช้คำภาษากึ่งทางการหรือภาษาทางการนี่แหละค่ะ คำต้องชัดเจนเข้าใจ เช่นพวกโฆษณาต่างๆ ประกาศโรงเรียน โฆษณาเชิญชวน ให้ซื้อของของเขาก็ต้องใช้คำที่ดึงดูด มีภาษาทางการบ้าง กึ่งทางการบ้าง ภาษาปากบ้าง ปนกันไปนะคะ เพื่อให้คนสนใจ โอเคนะคะ เข้าใจนะ ตามทันไหมคะ ไปกันต่อนะคะ เราจะเรียนเรื่องของโวหารการเขียนด้วย สำนวนโวหารในภาษาไทย ก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเรียกว่าบรรยายโวหาร คือการเขียนอธิบาย พรรณนาโวหารทำให้เห็นภาพ เทศนาโวหารเป็นการสั่งสอน สาธกโวหารเป็นการยกตัวอย่าง อุปมาโวหารเป็นการเปรียบเทียบ และทำไมต้องแยกเป็นโวหารตัวนั้นตัวนี้ ก็เพื่อใช้ภาษาให้ได้ตรงใจกับผู้สื่อสารว่าต้องการจะบอกอะไรไงคะ ตัวที่หนึ่งเลยค่ะ บรรยายโวหาร เป็นโวหารที่ใช้ในการอธิบายเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ ให้ผู้อ่านรับความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ อย่างละเอียดแจ่มแจ้ง วิธีการเขียนง่ายๆก็คือ มีความรู้จริงๆนะคะที่จะเขียนอธิบายไปเล่าไป โดยใช้ประสบการณ์ หรือการค้นคว้ามาเสริมก็ได้นะคะ เลือกเขียนเฉพาะสาระสำคัญไม่ต้องใส่รายละเอียด หรือไม่ต้องใส่คำที่มีสีสันมากเกินไป ครูสรุปไว้ว่า บรรยายโวหารเพื่อการบอกเล่า เรื่องราวก่อนเก่านิทานนานมา สรุปคือเราใช้คำเพื่อบอกให้รู้เรื่องราว ใช้บ่อยๆ พบบ่อยๆ ในนิทาน ในบทเรียน ในหนังสือเรา นักเรียนก็เคยเขียนเป็นเรียงความส่งครูบ่อยๆ ตรงนั้นก็เป็นบรรยายโวหารค่ะ ตัวอย่างนะคะ ทุกครั้งที่พ่อไปเมืองนอก พ่อหาโอกาสไปดูสถานที่น่าสนใจ และดูความเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้าของชาติต่างๆอยู่เสมอ เห็นไหมคะ เป็นการเล่า เล่าถึงพ่อ ภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมาหลายศตวรรษแล้ว แต่แรกภูเขานี้เป็นที่เคารพบูชาของชนพื้นเมืองเผ่าไอนุ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ตามหมู่เกาะฮอกไกโด นี่ก็เป็นการเล่าถึงภูเขาไฟฟูจิ สังเกตจากตัวอย่างเห็นว่าใช้คำเพื่อเล่าให้ฟังบอกให้รู้เท่านั้นเองค่ะ ตัวที่สองคือพรรณนาโวหาร พรรณนาโวหารเนี่ยเป็นการใช้คำให้ละเอียดแจ่มแจ้ง เพื่อผู้อ่านจะได้เกิดภาพเกิดอารมณ์ ตามสิ่งที่เขาเล่าไปให้ฟังนะคะ ก็จะใช้ภาษาที่เยอะมากมายกว่าบรรยายโวหารมากมายนักนะคะ หลักการก็คือต้องใช้คำที่ดีมีความหมายอย่างลึกซึ้ง สามารถโน้มน้าวดึงดูดจิตใจสื่อให้เห็นภาพได้นะคะ แม้แต่จะพรรณนายืดยาวแต่ใจความจะต้องมุ่งให้เกิดภาพและอารมณ์ความรู้สึก ครูก็สรุปไว้ว่า พรรณนาโวหารพิสดารเห็นภาพ อารมณ์ซึมซาบเกิดจินตนาการ ใช้คำอธิบายละเอียดจนกระทั่งเกิดภาพไงคะ ภาษามากหน่อย สวยหน่อย หรูหน่อย เปรียบเทียบจนคิดตามได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ชั่วเหยี่ยว กระหยับปีกกลางเปลวแดด มองเห็นภาพนะคะ แป๊บเดียวเท่าที่นกเหยี่ยวกระยับปีก ก็ทำให้เห็นภาพว่านกมันอยู่กลางเปลวแดด หรือ ใบพลิ้วพลิกริกริกมา เห็นอาการสั่นไหวของใบไม้ เห็นไหมคะ หรือตัวอย่าง ท่อนบนของร่างกายเปล่าเปลือยผิวขาวจัด อันนี้เห็นภาพนะคะ หรือ สถานกับเปลวไฟที่แลบเลียอยู่ขอบกระทะแล เห็นอาการคนกำลังทำกับข้าวแล้วมีไฟแผลบขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ หรือน้ำใสไหลเย็นกระเซ็นเซาะ ซัดแก่งเกาะคลื่นเกลียว เลี้ยวซ้ายขวา อันนี้มองเห็นภาพว่าน้ำมันไหลกระแทก นะคะพรรณนาโวหารจะใช้คำที่พิถีพิถันเห็นจินตนาการ พบได้บ่อยๆในนิยายผีนั่นแหละค่ะ เล่าเรื่องจนขนลุกขนชันนั่นแหละนะคะ เทศนาโวหาร เป็นการแสดงความ สั่งสอน ใช้คำว่าสั่งสอนกันแล้วกันนะคะ จนกระทั่งคนอ่านเนี่ยมีความคิดเห็นคล้อยตาม หรือนำไปเป็นแนวปฏิบัติ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนเนี่ยจะต้องมีการเล่าเรื่อง มีการอธิบาย มีการดึงข้อคิด มีการ ใช้หลายๆอย่างรวมกัน แต่เน้นว่าเป็นการสอนให้แนวปฏิบัติหรือไม่ให้ปฏิบัติ ครูสรุปไว้ว่าโวหารเทศนาวาจาพร่ำสอน อบรมบอกก่อนทำตามแนะนำ สอนบอกกล่าว การให้โอวาท สิ่งที่พระสอน สิ่งที่พ่อแม่สอน ให้คนคิดตามและปฏิบัติตามนะคะ ตัวอย่างเช่น การอบรมสั่งสอนลูกเคร่งครัดมากมายเกินไป ก็อาจเป็นผลร้ายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น วิธีเลี้ยงลูกที่ดีที่สุดก็คือ เดินตามทางสายกลาง นี่ไงคะกำลังสอนเลยเห็นไหมคะ หรือ ทำอะไรก็อย่าทำด้วยความอยากมีอยากเป็นอยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่เราทำไปตามหน้าที่ของเรา มีหน้าที่อะไรก็ทำอย่างนั้นให้เสร็จสมบูรณ์ เป็นการสอนอีกแล้วค่ะ หรือ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ ชัดเจนเห็นไหมคะ มีคำว่าสอนว่า อันนี้เป็นตอนที่ สุดสาคร ได้รับการช่วยเหลือจากพระฤาษีขึ้นมาตอนที่ชีเปลือยหลอกไปผลักตกหน้าผาใช่ไหมคะ หรืออีกตอนหนึ่งที่บอกว่าแม้จะเรียนวิชาทางค้าขายอย่าปากร้ายพูดจาอัชฌาศัย สอนว่าอย่าทำเห็นไหมคะ เป็นการเขียนเพื่อสั่งสอนบอกแนวทางให้ทำหรือไม่ให้ทำ เน้นการสอนให้แนวคิดโอวาทต่างๆ ตัวต่อไปคืออุปมาโวหาร เป็นการแสดงความเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้เห็นตามอย่างได้อย่างชัดเจน สังเกตคำเหล่านี้นะคะ เหมือน เป็น ดัง คือ เปรียบ อย่างกับ หลักการเขียนของอุปมาโวหารก็คือใช้เพื่อการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนโดยเปรียบกับสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เช่น ถ้าช้าก็ต้องเต่าถูกไหมคะ ถ้าซนก็ต้องเหมือนลิง ถ้าดำก็ต้องเหมือนถ่าน อุปมาโวหารใช้การเปรียบเปรยเนื้อความเฉลยชัดเจนเข้าใจ เน้นเปรียบเทียบนะคะ ตัวอย่างเช่น สวยก็ต้องราวกับนางฟ้า เร็วก็ต้องปานสายฟ้าแลบ แข็งก็ต้องอย่างกับหิน ด้านหน้าเป็นสิ่งที่เราอยากบอก ด้านหลังเป็นสิ่งที่เรานำมาเปรียบเทียบ มันชัดขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น หน้ากลมราวกับอะไรที่มันกลมๆล่ะ ลูกฟุตบอล เห็นไหมคะ เธอนี่หัวกลวงเป็นลูกโป่งเลย ลูกโป่งข้างในมีอะไรไหมล่ะ มันมีแต่แก๊ส เห็นไหมคะ คำว่าหัวกลวงก็หมายถึงคนไม่มีสมอง ก็เปรียบกับลูกโป่งนี่แหละค่ะ เด็กเอ้ยทำอะไรไม่ถูกเหลวเป็นน้ำเลย เหลวเป็นน้ำ ถ้าเหลวเหลวก็ต้องเปรียบเทียบกับน้ำจับไม่ได้ เห็นไหมคะ โอ้ยคนคนนี้ดีมากเลย เปรียบได้กับเทวดา คนดีก็ต้องเปรียบเทียบกับเทวดาเห็นไหมคะ สิ่งที่ครูขีดกระยึกกระยักไว้เป็นคำแสดงการเปรียบเทียบ พี่เดชตัวสูงเป็นเสาไฟฟ้า ซนอย่างลิงลูกๆของเธอเนี่ย ใครๆก็กลัวเขาหน้าเหมือนโจร เข้าใจบอ ไปต่อเนาะ สาธกโวหารเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เป็นโวหารที่มีจุดหมายแสดงความแจ่มแจ้งเพื่อให้ผู้อ่านคล้อยตาม โดยเน้นตัวอย่างค่ะ แน่ๆคือสาธกต้องมีตัวอย่างนะคะ สาธกโวหารเนี่ยจะต้องเขียนควบคู่ไปกับเทศนาโวหารหรือบรรยายก็ได้ค่ะ โดยส่วนที่เป็นสาธกคือการยกตัวอย่างประกอบ ตัวอย่างก็อาจจะเป็นเพลง เป็นนิทาน เป็นเรื่องราว เป็นสถานการณ์ เป็นบุคคล ได้หมดเลยค่ะ โวหารสาธกคือยกตัวอย่าง ประกอบการอ้างให้เห็นชัดเจน ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างใช้ประกอบให้ชัดขึ้น จะเจอคำเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น อาทิ เช่น แล้วก็ตามด้วยเหตุการณ์หรือกรณีไงคะ เข้าใจนะจ๊ะ ตัวอย่าง ในเรื่องน้ำ เรามองว่าประเทศไทยมีน้ำเยอะแยะ เราไม่เคยคิดประหยัด ว่าจะใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุดอย่างไร เช่น เห็นคำว่าเช่นนะคะ น้ำที่เหลือจากการซักล้าง เราควรเอาไปรดน้ำต้นไม้ ยกเหตุการณ์มาเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างของครูบ้าง ถ้าจะสอนเรื่องความซื่อสัตย์ก็ต้องนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ จะเห็นโทษของการโกหก เห็นไหมคะ ครูเอาเรื่องเด็กเลี้ยงแกะมาเปรียบเทียบเพื่อสอนความซื่อสัตย์ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เพลงที่พูดถึงพระคุณแม่ได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น เพลงค่าน้ำนมนี่แหละ นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะ แต่ยกตัวอย่างส่วนที่เป็นเพลง แม่น้ำสายสำคัญของไทยได้แก่เจ้าพระยา คำว่าได้แก่ แล้วก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งอัน อย่างนี้เรียกว่าสาธกโวหารค่ะ โอเคนะคะ สรุปค่ะ สรุป สรุป บรรยายคือการบอกเล่า พรรณนามีการเพิ่มสีสัน เทศนานั้นอบรมสั่งสอน อุปมาซ้อนคำเปรียบเปรย สาธกมักเอ่ยตัวอย่างอ้างอิง จำแค่นี้นะคะ บรรยายเล่า พรรณนาละเอียด เทศนาสอน อุปมาเปรียบ สาธกตัวอย่าง แค่นี้ค่ะ แล้วถามว่าใช้ไปทำไมล่ะโวหารเนี่ย ก็ช่วยให้งานเรามีคุณค่าขึ้นไงคะ ถ้าเราต้องการจะทำให้งานเราทรงคุณค่า เราควรจะใช้โวหารด้วยนะคะ เข้าใจนะ ทดสอบกันนิดนึง ด้วยแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในมือแล้วค่ะ เล่มนี้ไง เอาขึ้นมาค่ะ เปิดไปหน้า สามสิบหก ค่ะ มีอยู่ด้วยกัน สิบห้า ข้อค่ะ ในแต่ละอันครูจะมีประโยคยาวๆ ให้นักเรียนสังเกตว่ามันเป็นโวหารชนิดใด และนักเรียนก็แค่ใส่ต่อที่จุดๆๆว่า บรรยาย พรรณนา อุปมาเทศนาหรือสาธก แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวจะมีเฉลยลงให้ ทำไปก่อนนะคะ ตั้งใจทำค่ะ